การแข่งวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงรอบชิงชนะเลิศจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์กับโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธจะชิงชัยกัน
พี่น้องทั้งหลายแสดงวิญญาณยุทธ
ขอยินดีกับเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ที่ชนะในครั้งนี้ ต้องทำเรื่องสำคัญแล้ว จับเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้
จะจับนางเลยเช่นนั้นก็ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะเจ็ดประหลาดรวมตัวร่วมเป็นร่วมตาย
ต่อต้านข้า ข้าได้ทันที
สัตว์วิญญาณแสนปียังไม่เต็มวัย คือเป้าหมายของเหล่าวิญญาจารย์ เจ้าอยู่ข้างๆเสี่ยวซาน ไม่เป็นผลดีต่อเขา เป็นภัยกับเจ้าด้วย
ข้าไปเอง
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2
อีก5 ปีเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ไม่พบไม่เลิกรา